ดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าดีใจ แต่ หนูก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีอย่างนี้ เพราะว่าคนเขาบอกว่าถ้าจะทำบัตรประชาชนเขาต้องใช้เงินเยอะนะ หนูก็ไม่มีเงินไง หนูก็หมดวันแล้ว พอดีคนบอกว่า ที่กงสุลเขาทำให้นะ ก็เลยมาเลย
นิรุสอามานีราแด รู้สึกดีใจและตื้นตันที่ทางภาครัฐของไทยอำนวยความสะดวกในการตรวจสารพันธุกรรม DNA เปรียบเทียบสารพันธุกรรมกับบุคคลอ้างอิง หาความสัมพันธ์ทางเครือญาติแบบไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อนำผลการตรวจพิสูจน์เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณา เพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร หลังตนและครอบครัวต้องใช้ชีวิตในประเทศมาเลเซียแบบไร้สัญชาติเสียสิทธิ์ในเรื่องต่างๆที่มีความจำเป็นในชีวิต เช่น การรักษาพยาบาล การศึกษา รวมถึงการทำหนังสือเดินทาง เพื่อให้สามารถทำงานในประเทศมาเลเซียได้อย่างถูกต้อง
หนูเกิดที่ประเทศไทยแล้วก็มาอยู่ที่มาเลแล้วก็จะกลับไปอยู่เมืองไทย อยากกลับไปอยู่บ้านเราไง ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เราจะทำอะไรก็ไม่ได้ สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีบัตรประชาชน เราจะทำอะไรทุกอย่างไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนเราจะไปไหนก็เหมือนไม่มีขาไงคะ ถ้าหนูได้บัตรประชาชนแล้วหนูจะกลับเลย จะกลับไปหางานที่ประเทศไทยเลย เพราะถ้าเราอยู่ที่นี่ก็ไม่สบายใจเหมือนกันค่ะ เพราะไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไรสักอย่างเลยที่นี่
โครงการตรวจสารพันธุกรรม DNA ได้เริ่มต้นขึ้นเพื่อมอบชีวิตใหม่แก่ประชาชนที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรมาตั้งแต่ปี 2560 ที่เมืองโกตาบารูประเทศมาเลเซีย และพบว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรหรือไม่มีตัวตน มีสาเหตุเกิดจากการไม่ไปแจ้งเกิด ความยากจน การขาดความรู้ความเข้าใจในระบบการรับรองสถานะทางทะเบียนราษฎร ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้เริ่มดำเนินการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้ตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 2566 ในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีผู้เข้าร่วมตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม 2,018 คน และมีผู้เข้าร่วมตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม ณ เมืองโกตาบารูประเทศมาเลเซีย ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2566 จำนวน 354 คน
ก้าวสำคัญ ในการที่จะ ทำให้พี่น้องเหล่านี้ เป็นคนไทย ที่มีสถานะหรือมีตัวตนอย่างสมบูรณ์ มีสิทธิ นะครับที่เป็นพลเมืองในฐานะพลเมืองไทย ได้เรียน ได้ทำงานได้รักษาพยาบาลเขารู้สึกว่าเขานับวัน นับชั่วโมงที่อยากเป็น พลเมืองไทยโดยสมบูรณ์ เพราะนั้นผมคิดว่าการขับเคลื่อนโครงการนี้ เป็นการกระทำเป็นโครงการที่ มีคุณค่าและมีความหมายมาก ผมเชื่อว่านี่คือก้าวสำคัญในการที่จะทำให้เขาเป็นคนไทยที่มีความเท่าเทียมกันทุกคนในสังคม
เป็นกลุ่มคนที่อาจจะถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางยังไม่มีสัญชาติ เพราะฉะนั้นการที่สถานกงสุลใหญ่ณโกตาบารูณเมืองโกตาบารูเนี่ยร่วมกับสบต.และหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาคืนโอกาสคืนความเป็นไทยให้เขาให้ความเป็นไทยแก่เขาเพื่อให้เขาสามารถเข้าถึง การบริการภาครัฐนะครับและสวัสดิการต่างๆที่เขาพึงมีเพราะถ้าเขาไม่มีสัญชาติแม้กระทั่งอยู่ในมาเลเซียเขาก็ไม่ได้รับเขาก็เป็นคนไร้สัญชาติพูดง่ายๆนะครับ
จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนจะเห็นได้ว่าการตรวจสารพันธุกรรมหรือตรวจ DNA ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร แต่หมายถึงการให้โอกาสให้ชีวิตใหม่เพื่อสร้างตัวตนแก่กลุ่มคนที่ไร้สถานะทางทะเบียนราษฎร เป็นการแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลพยายามอย่างสุดความสามารถในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เพื่อให้คนไทยเหล่านี้สามารถเข้าถึงสิทธิเสรีภาพและบริการจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมต่อไป